โอเค
ถ่ายจากตรงนี้
เรียบร้อย อันนี้ EP 12ว่าแป๊บนึง
12ใช่ไหม
12ค่ะ12 EP 11ไป
อ่ะนี่มาแล้ว
อายลักษณ์ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันนะคะตอนนี้เราอยู่กับอีจันพลังมู
สวัสดีค่ะ
on the road นะคะเป็น
EP
EP ที่
12แล้วนะคะ
12 จริงๆแล้วเราเคยมาที่เล่งยี่เรารอบหนึ่งเนาะเป็นการ
ตอนนั้นเรามาทำอะไรนะ
แก้ชงมาเรื่องแก้ชงเหมือนกันมาดูว่ามันเป็นยังไง
แก้ชง ต้นปีใช่ไหมต้นปี
ใช่แต่อันนี้มันพิเศษกว่าตรงที่ว่าทางรถไฟฟ้า MRT อะค่ะเขาก็จัดกิจกรรมเนาะเพื่อให้
อืม
ชาวบ้านทั่วไปประชาชนทั่วไปอะได้มีส่วนร่วมกับทริปนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมี
ค่ะ
destination เยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ
เราก็เลยอ่ะเห็นว่ามันเป็นเรื่องมูเราก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งแต่กลับมาคราวนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการแก้ชงอย่างเดียวนะเขาจะมีเรื่องของการเอางานอาร์ต
อ่า งานอาร์ตนี่คือหมายถึงวาดรูปอ่า
เข้ามารวมอยู่ในด้วย ศิลปะ วาดรูปศิลปะก็มีอยู่ในนี้ด้วยแล้วเขาก็จะมีในเรื่องของไปกินภัตตาคารแต้จิ๋วเนาะซึ่งภัตตาคารยิ้มยิ้มเนี่ย
ก็คือเป็นจีนเหรอคะ หรือว่าเป็นจีน
ใช่เป็นจีนเลยจีนดั้งเดิมเลย
จีน
จะอยู่ตรงเยาวราชเดี๋ยวก็จะไปดูอาหารโบราณกันว่าเป็นไง
อันนี้คือไปไงไปโดย MRT หรือว่าเดินไป
ใช่ ทาง MRT เขาเป็นเจ้าภาพค่ะ
อ๋อ
นี่ฮะเขาเป็นเจ้าภาพแต่เดี๋ยวเราก็จะไปในละแวก
ก็คือ MRT นี่คือเป็นการจัดให้ประชาชนนั่ง
ใช่
MRT มาไหว้พระแก้ชงเดี๋ยวเอาให้ดู
ใช่ นี่ เขา อันนี้เขามี ทิมเนียของเป็นจริงเป็นจัง ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ หรือว่าบริษัทเขาจริงๆก็คือจะเรียกว่า BM เนี่ยแหละ
ก็คือทุกคนที่มาจะได้อันนี้
ใช่
ทุกคนเลย
ใช่
มีวันที่จำกัดไหมคะ
แต่ต้อง register นะ
อ๋อต้องลงทะเบียนเข้ามา
เอาแค่ 50คนเท่านั้นแต่คนสมัครที่รู้มาคือ500กว่าคน
ก็คือเกินแล้ว
และที่สำคัญวันนี้ถูกต้องและที่สำคัญวันนี้ที่มาเนี่ยเผื่อจะมีทริปไป
ไปไหนคะ
ฝากลูกเพจเรา
ไปทริปอันไหนคะนี่บอกได้ไหมเอออันนี้เสียงดังได้ไหม
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวรู้เส้นทาง อันนี้ ในส่วนของตรงนี้จริงๆเราก็จะมีวิทยากรเนอะคอยแนะนำแต่ในฐานะที่เฮียนาตาเลียนะคะเกิดเยาวราชอีฉันก็จะขอ
เฮียก็จะเป็นคนแนะนำแทน
ถูกต้องค่ะ ก็มาเพราะว่าตอนนี้คนที่มาสมัครตรงนี้ค่ะ register เนี่ยคัดจาก500กว่าคนเหลือ50คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่มาในงานนี้นะคะนอกจากจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การแก้ชงของวัดเล่งเน่ยยี่ละก็ยังจะได้ดื่มด่ำกับงานศิลปะที่เดี๋ยวจะมีอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาจะให้วาดรูปนะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยการไปกินภัตตาคารยิ้มยิ้มซึ่งภัตตาคารยิ้มยิ้มค่ะจะอยู่ที่เยาวราชเนาะเป็นอาหารแต้จิ๋วจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเจ้าของภัตตาคารยิ้มยิ้มเฮียเคยคุยด้วยเป็นอาแปะคนนึง
ก็คือรู้จักกัน เป็น partner กัน
เพราะฉะนั้น วันนี้กลับมาคราวนี้ก็กลับมาเยือนถิ่นเก่านะเพราะว่าเป็นเด็กเยาวราชเกิดที่นี่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยเขาห้ามไลฟ์สดห้ามถ่ายภาพเนาะแต่
อ้าว อ๋อแต่นี่เป็นกรณีพิเศษ
บังเอิญว่าเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าทาง BM รถไฟฟ้าที่เรารู้จักกันเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมนะคะคัดลูกเพจจาก500กว่าคนเหลือเพียง50คนเท่านั้นเพราะฉะนั้น
อ่า ซึ่งเราเป็น 1 ใน 50ไหมใช่ไหมเราคือ1
อะไรนะ
ใน 50
ใช่
อ่าใช่
<laughs> <laughs> เราก็ต้องพยายามนะฮะเพื่อที่มาแล้วก็ที่รู้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีอีกหลายเส้นทางเลยนะฮะซึ่งมันจะ match กับอีจันพลังมูมากๆแต่เราก็ต้องติดตามว่าจะไปที่ไหนบ้างโดยเฉพาะเส้นทางในความรับผิดชอบนะคะของ BM เนี่ยก็จะมีเส้นสายสีน้ำเงินสีม่วงใช่ไหมคะ
ของ MRT
อ่ะมีเส้นสายสีน้ำเงินสีม่วงมันก็จะอยู่แถวนนทบุรีกับทนฝั่งธนบุรีซึ่งก็จะมีอีกหลายวัดเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ต้อง
แอบถามว่าอันนี้ถ้าแบบขึ้น MRT มาเพื่อมาวัดมังกรอ่ะขึ้นฟรีไม่ขึ้นฟรีไหม
ก็ขึ้นสถานี ตอนนี้ไม่ฟรีค่ะแต่ถ้ามาในกลุ่ม
อ๋อ
register 50 คนฟรีแต่ถ้ามาเองไม่ฟรีนะฮะต้องรอติดตามกิจกรรม
อ๋อ โอเค
แล้วก็พอคุยไปคุยมาก็เหมือนธรรมะจัดสรรเนาะก็ได้คุยกันกับทีม
อ่า
marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คาดว่าต้องรอติดตามว่าเราจะ collaboration
จะ collab กันยังไง
ระหว่างอีจัน กับ BM ยังไงนะฮะเพราะว่าเส้นทางปลายทางของ MRT เขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยทั้งในฝั่งนนทบุรีแล้วก็รวมไปถึงฝั่งธนบุรีนะคะก็จะมีที่มูเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วทริปอย่างนี้ดีมากๆนะคะหลังจากที่ประเทศเราเริ่มเปิดเนาะ
โควิดอ่า
งานอีเวนต์เริ่มมีผู้คนก็เริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะอันนี้ก็ exclusive มากๆนะคะจริงๆเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีผู้บรรยายที่ให้ความรู้ เยอะมากนะลงลึกมากๆเฮียคิดว่าเขาเป็นคน
เฮียก็คือหนึ่งในคน
ไม่เราไม่กล้านะคะเพราะว่าเราอายุยังน้อยกว่าเขาเขารู้มากๆค่ะแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันทำให้เราคัดกรองว่าในฐานะที่เราเป็นเด็กเยาวราชเนี่ยคือเขาพูดเรื่องจริง
ตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมอืม
ใช่อันนี้คือเขาพูดเรื่องจริงเรารู้แม้กระทั่งอ่ะ ขนมจีบแต้จิ๋วมันเป็นยังไงวัดที่เขาจะไปอ่ะมันก็เป็นเรื่องจริงว่าเดี๋ยวมันจะอีกวัดหนึ่งที่เดี๋ยวนี้คนเอาไปจอดรถเยอะแล้วแต่เป็นวัดยวนนะฮะในฐานะของวัดจีนเนี่ยมันก็จะแฝง บังแฝงเป็นไงวะแบ่งฝั่ง
บักแบ่งฝั่ง
<laughs> แบ่งฝั่งเป็นวัดจีนกับวัดยวนเนาะวัดยวนง่ายๆก็คือเป็นนิกายจีนที่มาจากเวียดนามนั่นแหละ
อ่า
ก็คือวัดยวน นะฮะครั้งที่แล้วที่เรามาก็มาทางซือเฮียที่นี่เขาก็แนะนำ
อัน อ่า
นะฮะ
เขามีปัญหา เขาอยากให้เบี่ยงมาทางอื่นก่อน
ได้ มาค่ะ
อันนี้เฮียจะพาทัวร์ใช่ไหม
นะก็จะมี
ตรงนี้นี่คือเป็นจุดอะไรคะ
คน
ตรงเนี้ยค่ะ
จุดตรงนี้เป็นโถงด้านหน้านะคะซึ่งจะมี ภาษาจีนเขาเรียกว่าซาเซฮุกเนาะ
ตรงไหนคะซาซิ
อยู่ตรงกลางก็จะเป็นพระ
อันนี้นี่เหรอคะ
ไม่ใช่อยู่ข้างในแต่เราจะเข้าไปไม่ได้จะเป็นพระองค์ประธานทั้งหมด3องค์ด้วยกันนะคะบางที่ก็จะเป็นยืนบางที่ก็จะเป็นนั่งนะคะก็จะเป็นโถงประธานถ้าเราเข้าไปในอุโบสถก็จะเจอพระประธานเนาะ
อ๋ออยู่ข้างใน อ๋อ
ตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็กำลังเข้าไปดูสถาปัตยกรรมจีนที่เกิดขึ้นซึ่งวัดเล่งเน่ยยี่ถือเป็นวัดจีนหลวง นะคะเป็นวัดจีนหลวงที่แรกเลยที่ถูกจัดตั้งกันอย่างมาเป็นเรื่องเป็นราวคราวนี้เราจะมีท่านหนึ่งไหนๆเขามาละนี่
ไหนคะท่านไหน
อาเจกท่านนี้ฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ตอนนี้อาเจกตอนนี้อยู่กับเพจอีจันนะฮะ
ครับผม
ก็จะเป็นคนให้คำแนะนำแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เมื่อกี้เรียกอาเจกหรือเฮียดีฮะ
โอ้โหจริงๆอยากให้เรียกเฮียครับเรียก
เรียกอาเฮีย
เรียกอาเฮียนะคะเรียกอาเฮีย
เจ็ดก็ได้ครับ ไม่นะครับเรียกเจ็ดก็ได้ครับตามวัยตามวัย
เมื่อกี้สิ่งที่ อาเจกเขาพูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะเราเกิดที่นี่
อ่า
เราเป็นขายโลงศพอยู่ตรงนี้ฮะเตี่ยเฮง
เตี่ยเฮง เตี่ยเฮง
ใช่กับมังกรเขียวไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาเจกพูดก็คือเรื่องจริงเช่นวัดยวนบางวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไม่ได้เข้าไปละแต่ไปเห็นว่าเขาเป็นจอดรถเนาะ
ครับ
หรือขนมจีบแต้จิ๋วหรือแม้กระทั่งภัตตาคารยิ้มยิ้มเนี่ยพออาเจกเขาพูดเนี่ยมันหวนถึงความหลังเลยภัตตาคารนี้ก็คือแบบเก่าแก่มากเลยตั้งแต่ยังไม่เกิดดีกว่า
กี่ร้อยปีคะ
อุ้ย
รุ่นหลานรุ่น
อืม
จนเกินรุ่นหลานแล้วนะครับรุ่น่ที่สี่เข้ามาแล้วอะรุ่นสามรุ่น
ใช ใช่
Generation
สี่แล้วครับ
ใช่ ใช่
100 ปีแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็ภัตตาคารยิ้มยิ้มจะอยู่ด้านบนชั้นสอง
ใช่อยู่ชั้นสองนะครับ
เขามีประวัติความคิดสนุกสนานด้วยนะระหว่างภัตตาคารยิ้มยิ้มกับตั้งใจอยู่ข้างล่าง
เอ้ยนี่ผมไม่รู้
เฮียเคยไปมายัง
เคยไปมาแล้ว
ไปมากี่รอบ
รอบเดียวมั้งไม่ได้กินบ่อยอะเออ
ไม่เป็นไรวันนี้ได้กินกันใหม่นะครับ
ใช่นะคะแล้วก็
นี่คนบ้านเดียวกัน
ใช่และที่สำคัญเนี่ยการมาครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มาแค่มาศึกษาวัฒนธรรมแล้วหรือการแก้ชงยังมีเรื่องของอาร์ตงานศิลปะ
ครับ
ที่เข้ามาด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะที่ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยเขากำลัง develop พื้นที่ตัวเองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
เนาะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวไม่สำคัญยังมีผู้เชี่ยวชาญผู้รู้มาให้คำแนะนำอีก
ใช่ ไม่หรอกผมเป็นคนแถวนี้ก็พอ
เออไม่อยากจะบอกว่าพออาเจกเขาพูดนะแล้วเฮียนั่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมพี่เขาบอกเอออันนี้จริงอันนี้ใช่แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินที่แบบว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้อร่อยเหมือนแต่ก่อนซึ่งมันก็คือเรื่องจริง
ใช่
ทำไมถึงบอกว่ามันไม่อร่อยเหมือนแต่ก่อน
แต่ก่อนไม่มีตู้เย็นไงมันก็สดใหม่ทุกวัน
นะพูดให้ดีๆไม่ใช่อีกส่วนหนึ่งอะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเรามากินข้าวนะจะเนี่ยแม่เราอากงเราพวกนี้นะ
เออ อืม ใช่
มาถึงจะชอบเบรมร้านพวกเนี้ย
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลย
อืมบอกฮอเทีย
ทำไมทำแบบนี้ทำไมทำอย่างนี้
แปลว่าอะไรนะอะไรนะอะไร
บอกฮอเทีย
บอหอเจี๊ยะแปล
หอเจี๊ย
ไม่อร่อย
ว่า
ทำไมทำแบบนี้ล่ะวันนี้ทำไมรสชาติเปลี่ยน
อืม
คนเหล่านี้ครับจริงๆแล้วคือคนที่คอยแบบจัดระเบียบเนาะนะครั่บคอยติติงแล้วก็เอ๊ะอันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องเฮ้ยตั้งใจทำกว่านี้หน่อยนะทำให้มาตรฐานของอาหารที่เนี่ยครับ
ใช ค่ะ
ต้องตั้งใจทำเพราะคนกินอ่ะเขาจ่ายตังค์แล้วเขาไม่ยอมนะเมื่อก่อน
อืม อืม แล้วก็ใช่แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าอาเจกจะเห็นเหมือนกันเลยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเข้ามาในนี้จะทูบควันทูบเยอะมากแต่พอปัจจุบันมันมีเรื่อง
ใช่ใช่
PM 2.5 เนอะ
ครับ
ลดโลกร้อนเข้ามาเนี่ยทางวัดก็ transform ตัวเองเหมือนกันก็คือเริ่มที่จะไม่
ก็ทางศิลปากรเมื่อปีที่แล้วมีโครงการเรื่อง
อืม ค่ะ
PM 2.5 ผมบอกเลยว่า วัดมังกรทำมาแล้วเนี่ยในรอบในชีวิตผม 20-30 ปีหลังเนี่ยวัดมังกรเมื่อก่อนมานะควันเต็มเลยมาอีกรอบหนึ่งเวลาตรุษจีนนะเอากระถางไว้ข้างนอก
ใช่ ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ยยุบเหลือกระถางเดียวนะจาก30กระถางเหลือ10เหลือ 5จนสุดท้าย
ก็คือ ใช่ ใช่ ก็ค่อยๆย่อลงมาเรื่อย
วัดมังกรนะครับถ้าในแง่ของการลดควันธูปต่างๆเนี่ยผมว่าทำมาเป็นวันแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับ
ๆอืม อืม ค่ะ อืมโอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงไหนต่อ
นี่คุณเตี่ยเฮง
เดินไปตรงไหน
วันนั้นคุณพ่อคุณเหรอ
เตี่ยเฮง
อาเจก
ที่เตี่ยเฮงเป็นอากงอาม่าค่ะเริ่มต้นแล้วก็อาปาก็ย้ายไปเป็นร้านมังกรเขียวตรง
อ่าอ่า อ๋อ
ปอเต็กตึงใช่ค่ะแล้วตอนนี้เตี่ยเฮงก็เป็นน้องชายอาปาทางก็เป็นอาเจกไปอยู่ย้ายไปอยู่ตรงหัวลำโพง
อ่า อ๋อย้ายไปทางนู้นอ๋อเป็นเตี่ยเฮงทางนู้นอีกร้านหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนมันเป็นร้านเหล่าเตี่ยเฮง
ใช่เราเตี่ยเฮงก่อนแล้วก็มาเป็นเตี่ยเฮงเฉยๆมาพอมาเป็นยุคอาม่าอากงทำก็เป็นเตี่ยเฮง
เรา ยุค ใช่เราเตี่ยเฮงเนี่ยง้วนน่ะเป็นเพื่อนกับ
อ๋อ
คุณเรียกง้วนไปเลย
เหมือนเจอแบบญาติสนิทมิตร
เหมือนเจอย่าแซ่อะไรฮะ
แต่เรา
สหาย
แซ่เราอันนี้แซ่อึ้งค่ะ
ผมไม่ใช่แซ่เอาหมายถึงว่าเธอไอ้ของผมแซ่ตัง
อ๋อ แซ่ตังฝั่งอาม่าค่ะฝั่งอาม่าแซ่ตัง
อ๋อ
โอเคขอบคุณเจ๋งมากนะคะเออ
แล้วคุณทำ อยู่กับอีจันเหรอโอ้ยคุณผมชอบมากเลย
ใช่ค่ะเป็น creative director อยู่เลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเพื่อมีโปรเจกต์อะไร
เข้าใจง่าย
ต้องทำกันอีกเยอะแยะ
โอ้ยมาเดินเที่ยวพอแล้ว
ได้ค่ะ
แค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะบิ๊กแต่เจ๋งนะใครมาเดินนะเราก็ดีใจแล้วถ้าอยากให้เห็นว่ามันมีมุมเดิมๆเราอะเพราะเจ๊กเห็นต้องโดนทัวร์ลงเห็นป่ะเรื่อง
อืม ใช่ ใช่
BBC ที่เจ๊บอกว่าเราไม่เดินเยาวราชจริงๆเจ๊บอกว่าเราไม่เดินเยาวราชเพราะเยาวราชไม่มีที่เดินถูกป่ะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอะ ในส่วนหนึ่งอะมันไม่เหมือนเก่าแล้วเจ๊ก็พูดแล้วว่ามันไม่ใช่เยาวราชของเจ๊กทุกอย่างมันเป็น
ใช่
dynamic อะ gen by gen แต่เจ๊กถึงจำลึกถึงบอกคุณไงเมื่อก่อนอะพวกแก่ๆอย่างเราเนี่ยมาถึงอุ้ยรสชาติไม่ดีเลยทำไมซีซัวทำเขาว่าคอยตำหนิเราก็เลยกลับมาทำหน้าที่นั้นวันนี้ถึงตาเราบ้างเห็นปะ
ใช่ เออ ใช่ อืม ยังมีอีกหลายร้านมากๆนะที่เสียดายว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้วเช่น
โอ้โห
ราดหน้า ตรง อาเล้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับข้าวหมูแดงตรงปากซอย
อ่า
เจริญชัยตรงข้าม
ขายข้าวหมูแดง
โฟโต้ แล้วก็เดินเข้ามาหน่อยมีร้านราดหน้าอย่างเงี้ยมีอีกหลายร้านมากแล้วจริงๆเมื่อกี้อาเจกเขามีบอกว่าข้างวัดเหลงหลีเนี่ยจะมีร้านเจ็กปุ้ยขาย
ข้าวหมูแดงโบราณ ได้ เจ๊ปุ้ยขายแกง
ข้าวแกงเนาะแต่คน
เป็นร้านเก่าแก่
เป็นร้านเก่าแก่แล้วแต่ตอนนี้เขา
คุณเข้าใจไหมว่าเจ๊กทำแกงอ่ะ
เออ
เจ๊กทำแกงให้เจ๊กกินอ่ะแล้วก็เลยทำรสชาติออกไม่เผ็ดมาก
เออ เออเป็นจีนจีน
แต่เจ๊กอ่ะเขามันเรียนแบบของแขกไงแขกเขาใส่แกงมัสมั่นเขาก็ใส่มันใช่ไหมไอ้มันเราไม่กินใช่ป่ะเราอะกลัวร้อนในป่ะเราก็เลยเอาฟักใส่แทน
เออ อืม เออ เออใส่ตังกวย
เออ
อะไรนะตัง
<laughs> ตังกวย
ตังกวยก็คือฟักนะครับ
ฝักใช่
กวย
อืม
แล้วก็ตอนนี้เขาย้ายเขาไปขายอยู่ในบ้านแล้วเป็นสมัยก่อนเฮียเด็กๆเนาะเฮียก็จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเก้าอี้ดนตรี
ใช่
ทำไมคะก็คือ
เขาไม่มีโต๊ะนั่ง
มีไม่มีโต๊ะ
ไม่มีโต๊ะ
เขามีแต่เก้าอี้กิน
นั่ง
ใครโชคดีถึงจะได้นั่ง
เสร็จลุก ใช่ถูกต้อง
ก็ต้องไปเข้าแถวแล้วต้องมี
เออ
password ถ้าคุณอยากได้เร็ว
เออ
Password
password
คืออะไรคะ pass
หมูไก่ชิ้นเนื้อ
เออ
คุณต้องท่อง
สั่งเป็นออเดอร์
อ๋
คุณต้องสั่งเป็นออเดอ
เลย
อ
ร์คุณห้ามไปถึงมีแกงอะไรขายบ้างอ่ะเอ้ยมีแกงนี่ไหมไม่มีคุณต้องมาถึงไก่เชียงแปลว่าคุณจะได้แกงไก่ใส่กุนเชียงไก่โลก็คือไก่ใส่พะโล้
เออไม่จะกินอะไรก็จิ้มเลย อืมไก่กุเชียง ใส่
เข้าใจปะคุณห้ามไปสั่งเอ้ยมีแกงอะไรเอาแกง
อืม
ถ้าไม่งั้นจะไม่ได้กิน
เจง
ใช่และที่สำคัญอ่ะอย่าเรื่องมากกับร้านนี้
เพราะ ใช่ห้ามเรื่องมากห้ามเถียงห้ามไม่นี่
เขาหน้า
ห้ามสั่งห้ามไอ้ซอยถุงใหญ่ไหมกูมีถุงแต่เนี่ย
ห้ามแบบไม่เอานั่นไม่เอานี่ใช่ไหม
อืม
ครับผมใช่ใช่
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณอาเจกมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้
แล้วเราจะไป
ได้
กันเองมากเลย
ตรงไหนกันต่อดีคะ
เดี๋ยวเราดูเราต้องเดินไปตรงไหนกันต่อนะตอนนี้ก็เป็นในช่วงใช่ อ่ะ
เราต้องไปกันไหนกันต่อ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นในช่วงที่ คนที่เข้ามาสมาชิกทุกท่านที่มา register เขาก็
กำลังเข้าไป
กำลังเดินชมใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะไปเขาจะแก้ชง
แก้ชงต่างๆไหว้เจ้าต่างๆแต่เราอะแก้มารอบหนึ่งแล้วล่ะเออเดี๋ยวเรา
อ๋อ เราก็ไม่ควรแก้หลายๆรอบใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราต้องถามเขาดีกว่าว่าเดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อ
ไปทางไหนดีเนาะ
เออ พูดฉันพูด เดี๋ยวไปวัดตรงซอยคาเท่ใช่ไหมฮะเจก
ใช่ครับใช่เลย
อ่ะ เป็นวัดจีนวัดจีนยวนวัดยวนวัดยวนก็คือวัดที่มาจากเวียดนาม
วัน วัดเสือ
เป็นพระมาจากเวียดนาม
อ่า
ใช่
เออ
เออที่เฮียบอกเมื่อกี้นั่นแหละอ่ะ
ใช่แล้วก็
เป็นมหายานเหมือน
ไป
ใช่เป็นจีนอีกนิดนึงแต่เป็นจีนที่ถูก
กัน
transform อยู่ที่เวียดนามนะฮะแล้วก็วัดเนี้ยก็จะเป็นวัดเก่าแก่แล้วล่ะแต่ตอนนี้มันที่จอดรถเยอะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปไหนต่อนะฮะ
เออ ค่ะ
ไปภัตตาคารยิ้มยิ้ม
ไปยิ้มยิ้ม
อ่าแต่ชื่อเขาแบบยิ้มยิ้มดูแบบกินแล้วต้องยิ้มอ่ะ
ภัตตาคารเนอะจริงๆยิ้มยิ้ม เธอต้องไปดูร้านอีกข้างล่างอีกชื่อหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เขาชื่อว่าร้านตั้งใจอยู่เขามีเหตุผลด้วยไหมเขาชื่อร้านตั้งใจอยู่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง unseen เธอเรื่องนี้
จริงๆเฮียเล่าเลยได้ไหมหรือเล่าไม่ได้ต้องไปเล่าที่นู่น
เรื่องเล่ามีอยู่ว่าภัตตาคารยิ้มยิ้มกับภัตตาคารตั้งใจอยู่เนี่ย ขายอาหารประเภทเดียวกันแล้วก็แบบเหมือนเซ็งพื้นที่กัน
อ่า อ่า
วันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ออกไปไหนก็ขายดิบขายดีเขาก็เลยใช้ชื่อว่าตั้งใจอยู่คือกูอะตั้งใจอยู่ตรงนี้เออ
อืม ใจอยู่ ใจอยู่นี่แหละกูจะไม่ไปไหนแล้ว
ยิ้มยิ้มอยู่ข้างบนตั้งใจอยู่อยู่ข้างล่าง
โอเคแต่ว่าเขาก็คือ
เขาก็
คือร้านเดียวกันเอาร้านใครร้านมันอืม
ร้านใครร้านมันร้านใครร้านมัน
อืมอันนี้
นี่บินนี่ฉันจะบอก BM แล้วนะฮะว่าขออนุญาตจัดทัวร์ค่ะ
จะทัวร์ของเราทัวร์ของเราเองใช่ไหม
มันชื่อจีนว่าตั๋งใจอยู่
เออแล้ว
ตั้งใจ
เดอตั้งใจอยู่
ตังตังใจอยู่
แต่ว่า
ก็แซ่ตั้งอ่ะแล้วก็พอเขียนไทยมันเป็นตั้งใจอยู่
เขียนไทย เขียนไทยเขียนตั้งใจ
อ๋อพอเพี้ยนเป็นคำไทยก็เป็นตั้งใจ
มันก็เลยเป็นเรื่องเมา
ครับ
อยู่อ่
อืม
จะไปมันจะไป
า
ตั้งใจอยู่
ลงขั้นบันไดเยอะตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่อะไรก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่าตั้งใจอยู่ไปเลย
อืม
พอได้
อืม
ยิ้มยิ้มอ่ะชื่อจีนเขาชื่อเชียเฉียหรือว่าเซียวเซียว
เชี่ยเชี่ยแปลว่ายิ้ม
ก็แปลว่ายิ้มยิ้ม
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเชี่ยจีนกลางหมายว่าขอบคุณเชี่ยเชี่ย
เซียเซีย
เซี่ยเซี่ยเออ
เจีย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 
เซียเซีย
แสดงว่าเฮียก็พูดแบบจีนกลางปะ
ไม่ฉันฟังแต้จิ๋วออกแต่ฉันเนี่ยเดี๋ยวให้เด็กพูดได้แล้วฉัน
อ๋อ
เอาภาษาอะไร
เดี๋ยวแปลให้แต้จิ๋วแต้จิ๋วฮะ
ต้าจิ๋วค่ะต้าจิ๋ว
แต้จิ๋วพูดคำว่าอะไร
พูดไปเลยค่ะเดี๋ยวดูแปลได้
อ๋อ
อ๋อโอ้ยเลิศนะ
โอ้โห เหมือนเก่งเนอะฉันแบบ
เลิศอยู่นะ
เอาเงี้ยจริงก็ว่า
เออ เอาจริงๆเดี๋ยวหนูลองดูหนูลองดู
อ่ะ ยิกฉุกตือเท้าปุงกีเข่ง
โอ้โห
อ้าวไห เอ้า
มันลึกมากเลยอันเนี้ย
แกงนะเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไรแค่พูดไม่มีอะไร
เออ
แกงอ่ะ
เทียมหล่อโต้อาเจกอะแต่ตาติดติกเกีย
อ๋อใกล้คือมันสีห่วงเกียกุ้ย
อืม อืมใช
แป่ลค่ะแปล
อะไรนะ
เขาบอกพูดได้นิดหน่อย
ไม่แปลละเออ ฉันบอกว่าฉันฟังออกแต่ฉันพูดได้นิดหน่อยอืม
นี่อย่าไปลงข่าวเยอะนะอายเขาเดี๋ยวเรียกว่าแบบเราไว้บูลลี่คน
นะฮะ
แล้วเฮียพูดแต้จิ๋วได้ไหม
แต่ก่อนอะตอนอยู่อะอากงอาม่าก็คือ
ก็พูด
ก็รัวรัวแรป
ได้ กงเจียบตุงตรงอาม่าเจียบมวยอะไรก็ได้
เออเออ อากงกินข้าวอาม่ากินข้าวต้มนี่
เนี่ยได้อย่างเงี้ย
เออ
แต่อันนี้คือไม่พูด
ได้
ตอนนี้
แล้ว
ไม่มีใครพูดด้วยแล้ว
มันมาเราคิดว่าภาษาจีนแต้จิ๋วอะมันก็น่าจะ transform แล้วก็หายไปในคน generation หนึ่ง
ไม่แต่เจกไปดูคลิปของเมืองจีนอยู่นะสนุกดี
ค่ะ อืม
ตลกอ่ะ
มันจะมีช่องหนึ่งที่เขาทำเรื่องภาษาแต้จิ๋วโดยเฉพาะก็มี
มีก็กลับไปสอนใหม่ที่เราไม่รู้นะคุณกลับไปศึกษาใหม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนภาษาแต้จิ๋วคือเป็นภาษาเก่า
ชนกลุ่มน้อย
ใช
แก่เหรอ่คะ
ไม่ล่ะครับเราเป็นชนกลุ่มน้อย
เขามาจากข้ามน้ำข้ามทะเลมาคนแต้จิ๋วส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละฮกเกี้ยนก็จะอยู่แถวใต้
จีนฮกเกี้ยน
มา คนละครึ่งเราทำย้อนรอย
อืม เออ
ต้องขึ้นเรือย้อนกลับไปเลยป่ะ
เออ แล้วฮกเกี้ยนอยู่ภาคใต้อ่ะมันก็เลยเกิดเป็นเพอรานากันคนจีนที่อยู่ใน
ไม่ ฮ
เกี่ยวกับมาลายูอ่ะ
กเกี้ยนเป็นบรรพชนแต้จิ๋ว
อืม
เพราะว่าเป็นเราเป็นสายหมิ่น
อืม
หมิ่นไม่ใช่หมิ่นไอ้นี่นะลูกครับหมิ่นหนาน สายหมิ่นหมายความว่า
หมิ่นประมาท
ฮกเกี้ยนแต้จิ๋ว ไหหลำพวกเนี้ยเป็นรากเดียวกัน
อืม ใช่
รากภาษาก็จะเป็นภาษาเดียวกัน
แล้วก็แต้จิ๋วก็จะเป็นคนที่อยู่ฟากทะเลเนาะของจีน
เป็นพวกบ้านนอก
เออ
ติดชายขอบ
ต่างจังหวัดนั่นแหละ
คือประวัติศาสตร์จีนคือน่าสนใจ
นะครับ
ใช่ก็เรียกว่าแต่แบบว่าคนเยาวราชอ่ะคนจีนในไทยอ่ะชอบบางทีจะมีช่วงนี้เขาชอบกลับไปสัวเถาอ่ะไปเจอแบบพงบุรุษเวลาเขานับญาติกันอ่ะเขานับกันเป็นหมู่บ้านเลยฮะ
มาก
มันเป็นระบบครอบครัวครับมันเป็นระบบแซ่ระบบตระกูลระบบชาติเนี่ยทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นแซ่เดียวกันหมด
อืม อืม
เข้าไปถึงนะครับวงเนี้ยซอยเนี้ยทั้งซอยอ่ะแซ่เดียวกันหมดทั้งซอยเลย
อ่า อืมแต่เขาไม่รู้จักกันหมดไหม
รู้จักหมดไหมไม่ไม่ไม่หมด
ไม่หมด อย่างตอนเนี้ยอาจจะเขาอะแซ่เดียวกับอาม่านี่
อ่า
เออแซ่ตัง
แซ่ตัง
เอออาม่านี่ก็แซ่ตัง
แซ่ตัง
แต่จะต้องถามว่าก็มันก็มีระบบอย่างแซ่เดียวกันปุ๊บก็จะถามว่าอาม่าเป็นคนเมืองไหน
อ๋อ
อืม
ถ้า
ก็ลึกลงไปอีก
อาม่าก็เป็นคนเมืองนี้ถ้าอาม่าเป็นคนเมืองนี้อ่ะเมืองเดียวกันละแล้วหมู่บ้านล่ะถ้าหมู่บ้านเดียวกันถ้าหมู่บ้านเดียวกันเมืองเดียวกัน
หมู่บ้านอะไร
มันจะมีระบบ password ตัวเดิมเขาเรียกระบบก๊วยสูที่จะถามว่ามี
อืม
password ของตระกูลคืออะไรแล้วพอรู้
อืม
password ปุ๊บก็จะนับญาติได้เลย
เออ
สวัสดี
นั่นนะ
มัน
ครับ
อืม
ยาวนานมาก
ใช
วันนี้มาพบท่านเจ้าว่านะครับ
่
ท่านเจ้าว่านัด
เรา
ให้สัมภาษณ์
วันที่17
นะฮะ
อันนี้เราสามารถเห็น
ใช่ไหม
วันนี้ของเรา
ตอนพิธีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะหรือ
วัน 17
18
ว่า
อ๋อ
แต่ว่า
ก็เดี๋ยวต้องดูนะ
ไม่
ไม่มีอะไรเหรอลูก
ของผมมากับบี
อ่ะเราเห็นหน้าเราก่อนละกันถ้างั้น
แต่ผมเอาที่ไปเจ็ด
ใช่
ขายหมดแล้วนะผม
อ่ะ
นะฮะ
เอาเครื่อง
คือหนูไม่แน่ใจว่าจะสามารถ
พักคู่ เนาะ
ตอนนี้น่าจะอยู่
เห็น เป็นพิธีได้ไหมไม่ได้
น่าจะอยู่อย่างนี้ซือ
อ๋อ
งี้ซือก็เป็นเจ้าอาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ครั้งที่เราไปเล่งเน่ยยี่สอง
อืม
ก็ได้ท่านงี้ซือนี่แหละ
อยู่ตรงบางบัวทองเนาะเล่
ไม่ใช้เครื่อง
ใช่ก็
งเน่ยี่สอง
ก็ดีดูความเห็นของเด็กเด็กก็เสนอว่าให้ฝัง
ให้ความกรุณา
แล้วผมฝังได้ไงในเมื่อเราเคยฝัง
นะ โอเค
คือขลังนะแต่ว่าคืออัน
อืม เดี๋ยวเฮียว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง exclusive มากๆเดี๋ยวเรา แป๊บนึงนะ
เราอยู่ได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ เออเราก็ลงไลฟ์กันไหม
เฮ้ยโอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยไป
ภัตตาคารเหรอ
อีกที่หนึ่งเออ
อ๋อเป็นภัตตาคาร
แล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวเก็บรูปบรรยากาศไปฝากนะ
โอเค ก็คืออย่างอันนี้คือแบบไม่ได้แพนไม่ได้เลยใช่ไหมเขาจะแพนได้แค่เรา
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาก็เออสงวนสิทธิ์นิดนึงอ่ะ
อ๋อโอเคอย่างเทียนอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
อืม โอเค ได้ก็ได้แหละแต่ว่าเขาพยายามจะไม่เจอพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ
อ๋อ
งั้นเราลงไลฟ์กันดีกว่า
อ่ะงั้นเราลงไลฟ์ก่อนก็ได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภัตตาคารโอเคค่ะ
เออเออแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคค่ะ